สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบจูนนะคะ ก็วันนี้จูนก็จะมาทำคลิปนะคะ ที่จริงแล้วจูนคิดถึงเพื่อนๆมากเลยนะคะ ก็ว่าจะทำคลิปนานแล้วนั่นแหละ วันนี้จะมาแปลก็คือปล่อยผม เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะสระผมอะไรต้องปล่อยผมนะคะ ก็อืม ก็ที่จริงจูนว่าจะแบบว่าทำคลิปช่วงเช้าแล้วนะ ก็ตอนนี้นะคะ ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็แบบ อืม ก็เลยต้องทำคลิปนะ ที่จริงจะทำคลิปหลายวันแล้วนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆจริงๆนะ อยากจะทำคลิปนะ ก็แบบว่าช่วงเช้าจนตื่นมาก็แบบปวดท้องจนจนเป็นคนเหมือนว่าแบบว่าปวดท้องบ่อยมากนะคะจูนก็เลยต้องมียายาแก้ปวดท้องอะติดตัวจูนไว้ตลอดเลย แบบจูนเป็นคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปหาหมอแล้วหมอเขาบอกว่าท้องอืดอะไรแบบเนี้ย แล้วจูนก็อืมปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแล้วจูนปวดท้องมากเลย ก็แบบ ตอนนี้ก็ยังปวดนะ คิดถึงเพื่อนๆก็เลยต้องจำใจนะคะ แบบอดทนมาทำคลิปเพื่อเพื่อนๆค่ะ ก็แบบ อืม ช่วงเช้าก็ตื่นมาใช่ไหม แล้วก็ไม่ทันได้อาบน้ำนะคะ ก็เปลี่ยนชุดนะ แล้วก็ไปทำงาน ก็คือ เป็นงานอดิเรกของจูนนะ ไปที่โรงเพาะเห็ดนะของน้า แล้วก็แบบได้ทำงานนะคะ ก็ อืม ก็คือแบบคันอะแบบมันเป็นขี้เลื่อยหรืออะไรนะ ไม่ไม่ทราบว่าภาษากลาง เรียกว่าอะไรนะ ก็คือเป็นเกล็ดของการเลื่อยไม้อะก็จูนอยู่สงขลานะคะ ก็ภาคใต้ของเราเรียกว่าขี้เลื่อยนะ แต่ว่าถ้าเห็ดเขาก็เพาะกับขี้เลื่อยใช่ไหม แล้วทีนี้แบบมันเข้าไปในขาต้นขา ก็มันแบบว่าคันไง ก็แบบว่าเออแบบทนทนทนไปหน่อยนะ แบบคิดถึงเพื่อนๆแล้วอยากจะ มาแล้วอ่ะ คันแบบ อือหือ ทนไม่ได้แล้ว แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็แบบก็มาอาบน้ำอะไรแบบนี้แบบอาบน้ำแบบเร็วมากเลยอะแบบอืมคิดถึงเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะทำคลิปไม่ทันเดี๋ยวมันมืดอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็อืมนั่นแหละได้ทำคลิปนะ ก็ตอนนี้ก็ยังปวดท้องก็อืมต้องทำคลิปแล้วล่ะอืม ผมคิดถึงเพื่อนๆต้องทำคลิปวันนี้แล้ว แบบเจ็บมากเลยอะ หรือผมไม่ถูกนะอาการอะแบบปวดท้องบ่อยมากเลยเป็นอาการประจำของจูนเลยก็ได้ว่าได้นะอืม เดี๋ยวถ้ามีแบบว่าจูนแบบแบบนี้บ้างนะคะ แบบ แบบปวดท้องขึ้นมานะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะ ก็จูนจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ก็จูนจะมีกระเป๋าแบบสีชมสีขาว แล้วก็มีลายลายแบบ ผู้หญิงกับผู้ชายขี่รถจักรยานแบบนี้นะคะ ไว้ใส่เอ่อ ของที่จะใช้หมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าลักษณะแบบนี้นะคะ ของก็ไม่ได้เต็มหรอกค่ะ ก็ประมาณนี้ นะ แล้วจะมีอีกกระเป๋านึงก็จะเป็นกระเป๋าแบบ เด็กน่ารักน่ารักน่ารักสองคนนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะคะ มันอาจจะเลอะเลอะหน่อยแล้วนะ เพราะว่าจูนได้มาวันเด็กนะคะ นะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้กล้องดับไปนะคะ <laughs> ไม่ใช่ดับยังไงหรอก จูนต้องการพักกล้องอ่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งชาร์จชาร์จแบตมา อ่ะมาต่อกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้จูนได้มาจากวันเด็กนะ นี่ก็จะใส่ของที่รีวิวแล้วก็อันนี้ก็คือที่ผ่านมานะคะ เดือน กุมภาตอนนี้เดือนมีนาก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็พอรีวิวเสร็จก็จะใส่ในนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่ของเดือนต่อไป อันนี้ก็เป็นของเดือนมีนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจูนใช้อะไรหมดแล้ว ถ้ามีเสียงแทรกขึ้นมานะคะ ต้องขอ ประทานอภัย ปวดท้อง อ่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มจากผมกันก่อน อ่ะ มาดูแชมพูก่อน แชมพู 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 แชมพูมี ของ Head and Shoulder นะคะ ก็นี้ อุ๊ย ขอโทษนะแป๊บนึงนะ มาดูตัวนี้ที่แบบแปลกประหลาดจากเพื่อนก็ นี่เป็นสูตรผม นุ่มสลวยเงาเป็นเงางามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลิ่น อืม หอมแบบหวานๆนะ ตัวนี้จูนไม่ชอบทั้งๆที่ Head and Shoulder ทุก เอ่อ กับขวดนะคะ เขาจะเคลมไว้ว่า จะเป็นแชมพูกำจัดรังแค แต่ตัวนี้จะเป็นรังแคซะเองก็แบบ ไม่ชอบกลิ่นของเขาเป็น เหมาะสำหรับสาวที่เป็นหวานๆเลยแบบนี้แต่จูนไม่ชอบไงก็ไม่ ไม่ไม่ปลื้มไม่ปะปลื้มอ่ะมาดูสองตัวนี้นะคะ เป็น Head and Shoulder นะคะ เป็นกลิ่น Apple Fresh นะคะ ก็เป็นแชมพูขจัดรังแคเหมือนกัน ตัวนี้แบบกลิ่นแบบ อืม อารมณ์แบบว่าสดชื่นสดชื่น สดชื่นสดชื่นนะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจมากนะคะ สองตัวนี้ก็แบบใช้หมดไปสองขวด สองขวดแล้วนะคะ ในเดือนเดียว เดี๋ยวขอพักกล้องแป๊บนึงนะ แป๊บเดียว ค่ะ แล้วก็ เอ่อ สองตัวนี้นะคะ ก็เอาใจจูนไปเลยนะคะ กลิ่น Apple Fresh ค่ะ เอาใจจูนไป ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่ตามหาแชมพูขจัดรังแคอยู่นะคะ ก็ กลิ่นมันจะมี Head and Shoulder นะคะ หลายกลิ่นมากนะคะ ก็แบบ อืม แนะนำตัวนี้เลย กลิ่นนี้เลย ถ้ากลิ่นนี้จูนไม่แนะนำนะคะ ใครจะซื้อกลิ่นนี้อยู่นะคะ อ่า มาดูใช้สระผมแล้วเราต้องมาที่ครีมนวด ตอนนี้ที่หมดไปก็จะเป็นของ Rejoice นะคะ จะเป็นตัวนี้ ก็จะเป็น Rejoice three in one Anti and and Buff Conditioner นะคะ ครีมนวดผมผสมสารขจัดรังแค แต่ตัวนี้นะคะจูนบอกว่าเขาจะเป็นรังแคซะเองด้วย พอจูนใช้แล้วนะคะ ใช้จนหมด มันไม่ถึงกับหมดหรอก มันมีนิดนึงอ่ะ จูนไม่ไม่อยากใช้ต่อแล้วนะคะ เพราะมันเป็นรังแค ก็เลยแบบ อืม นั่นแหละ ก็เลยมันหมดไปนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นของกลิ่นมิ้นท์นะคะ กลิ่นมิ้นท์นะคะ ก็สระก็แบบ อืม หอม หอมดีนะ หอม หอม แต่จูนไม่แนะนำ เพราะว่าเป็นรังแคนะคะ เป็นรังแคแล้วเป็นขจัดรังแคซะ มันเป็น มันเป็นครีมนวดขจัดรังแค แต่มันเป็นรังแคซะเองไง อืม ก็ผ่านไปนะ อ่ะมาดูโฟมล้างหน้านะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับนีเวียนะคะ ไม่ใช่จูนชอบหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ซื้อติดต่อกันเท่านั้นแหละ เพราะยังหาของที่โดนใจจูนไม่ได้ ตัวนี้นะคะเป็น Clean and Clear อ๋อไม่ใช่ Clean and Clear Nivea Acne Clear Makeup Clear Mask Foam นะคะ ตัวนี้จะเป็นสักสามตัวนะคะ ก็เป็นสูตรเดียวกันเลยนะคะสำหรับผิวแต่งหน้าบ่อยเป็นสิวสะสมนะคะ สลายสิบคราบเมคอัพสะสมนะคะ จัดการสิบปัญหาสิวนะคะ แต่ตัวนี้นะคะจูนรู้สึกว่าจูนใช้มานะคะ สิวยังไม่ลดลงไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นสิวนะคะ สิวเม็ดแดงๆนะคะ ขึ้นมาผุเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ราคายี่สิบ ยี่สิบบาทนะคะ แต่จูนมันถูกจริง แต่ว่าจูนไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่าเออไม่ดีนะคะ ก็สิวไม่หายนะคะ ส่วนคราบเมคอัพคราบแต่งหน้าก็หลุดหลุดนะ แต่มันไม่ใช่หลุดมากนะคะ มันก็หลุด หลุดแต่ว่ามันยังไม่สะอาดเท่ากับเราเอาตัวล้างเครื่องสำอางที่แท้จริงนะ อามาดูนะคะ ต่อไปก็โฟมล้างหน้านะ อีกตัวหนึ่งของจูนจะเป็น Clean and Clear นะคะ ตัวนี้เลย ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงนะคะ ต้องขอโทษด้วย นี่ค่ะเป็น Clean and Clear นะคะ Clear Fra Franit Franit Clean อะไร Cleanser นะคะ Cleanser ไหมเดี๋ยวจูนขออ่านภาษาไทยข้างหลัง Clean and Clear Clear Franit Cleanser นะคะ เออใช่จูนอ่านถูก Cleanser นะคะ อ่านถูกนะ อ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ ตัวนี้จะเป็นสารผสมแบบจากวิตามินจากเชอร์รี่นะคะ ช่วยผลัดเซลล์นะคะ เซลล์ผิวก็ตัวนี้จูนใช้อยู่ในอีกตัวหนึ่งนะคะ ในห้องน้ำนะคะ ก็รู้สึกชื่นชอบมากนะคะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมไป แชมพูยังไม่หมด อืม มันจะมีสองตัวเป็นของซันซิลนะคะ จะเป็นซันซิลนะคะ ผมดำเงางามนะคะ ตัวนี้ไม่ดีเลยเพราะเป็นรังแค ตัวนี้ก็เป็นซันซิลนะคะสำหรับผมมีน้ำหนักจัดทรงง่ายนะคะ สองตัวนี้ไม่ดีเลยนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะสำหรับซันซิล กลิ่นเออรีน กลิ่นแบบหวานๆนะทั้งสองตัวเลย อืม หวานๆนะคะ แต่จูนไม่แนะนำให้ซื้อ แต่สำหรับบางคนนะอาจจะเหมาะกับหนังศีรษะของบางคนนะคะ อ่ะ มาดูยาสีฟัน ยาสีฟัน ยาสีฟัน เอ้า ยาสีฟันอาจจะบ้าไปแล้ว อ่ะ มาดูของคอนเกตกันนะคะ คอนเกตตัวนี้นะคะ เป็นรสยอดนิยมนะคะ ตัวนี้เป็นคอนเกต ตัวนี้ใช้ดีแต่จูนแบบว่าเสียวฟันไปหน่อยนะ จูนใช้แล้วเกิดอาการเสียวฟัน ตัวนี้เป็นคอนเกตนะคะ มีตัวนี้ ริ้วใสเย็นสดชื่นนะคะ จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะ เออเป็นแบบ อืม ใช้ดีแต่ว่าเสียวฟันด้วย นี่ก็จะเป็นคอนเกตเหมือนกัน Sensitive Poly Polylift นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม สวยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็น ลดอาการเสียวฟัน แต่มันยังเสียวฟันอยู่เลยก็เลยไม่ชอบนะคะ ยังแบบว่าเหลืออยู่เลยอ่ะ เพื่อนมาเห็นไหม เหลือก็เลยทิ้งมาเลยอ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับ เออนี้นะคะ ก็คือดอกบัวคู่นะคะ สูตรดั้งเดิม เพื่อนเห็นไหม อ่ะ ก็ตัวนี้ถามว่าสามตัวนี้จูนชอบอะไรมากที่สุดจูนชอบดอกบัวคู่มากที่สุดนะคะ ก็รู้สึกชอบแล้วก็ แบบปะใจซื้อ เดี๋ยวจะซื้อตัวนี้ตลอดเลย นะคะ รักและเลิฟด้วยค่ะ เอามาดูนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ จูนไม่เรียงแล้ว <laughs> มันเยอะมาก ไม่ใช่เยอะนิดนึงนะคะคราวนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวโลชั่นนะคะ ตัวนี้เป็น ของซิต้านะคะ เป็นครีมแบบเป็นครีมขจัด ครีมที่ผสมสารสกัดจากสาหร่ายวากาเมะนะคะ เป็นสาร whitening สามเท่านะคะ สูตรซึมซาบเร็วนะคะ ตัวนี้ก็จูนค่อนข้างจะชอบด้วยนะคะ เขาชื่อว่า ซิต้าซิต้าไลซัสไวมูนินเซรั่มนะคะ มุสนิ มุสมุลิเซรั่มนะคะ ก็ค่อนข้างชอบนะคะ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายวากาเมะนะคะ ก็แบบเขาซึมเข้าสู่ผิวง่ายมากแล้วก็เร็ว อ่ะ มาดูแป้งก็จะเป็นแป้งแคร์นะคะ Blink and White นะคะ Blink and White นะคะ เป็นแป้งแคร์สีเนื้อนะคะ เป็น บี บี นะคะ ก็ตัวนี้ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็รักนะคะ แล้วก็ซื้อต่อด้วยนะคะ โอ้ยเสียง ทนไม่ไหวแล้ว เอามาดูนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นสีทาเล็บหมดแล้วหมดเลย ตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ของจูนเลย ตัวล่าสุดของจูนที่จูนซื้อมาเลย จะเป็นสีนี้ สีที่จูนทาอยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวเทียบไปดู วันนี้ก็จะเป็นสีออกชมพูชมพูชมพูแล้วก็สะท้อนแสงนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงคนคุยกัน นะคะ ต้องขอโทษด้วย นี่ก็จะเป็นสีแบบชมพูชมพูนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะไม่รู้จักยี่ห้อนะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เป็นสีแบบเนี่ยสะท้อนแสงอ่ะ เพื่อนๆเห็นแบบสะท้อนแสง ไม่ดูค่ะ ไม่ดู นะคะ ไม่ดูค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม สะท้อนแสงไหม ไม่ทราบว่าในกล้องสะท้อนแสงไหม แต่ว่านี่สะท้อนแสง ไม่ทราบว่าในกล้องเห็นไหมนะ จะเป็นสีแบบชมพูชมพูแบบ หวานหวานชมพูแบบหวานชอบอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม อืม ชอบนะ ก็หมดไปแล้วสำหรับสีชมพู นี่ก็จะเป็นน้ำยาล้างเล็บนะคะ เพื่อนๆเห็นว่ายังมีอยู่ จูนไว้ล้างเล็บเล็บนี้กับเล็บเท้าที่จูนทาเล็บนะคะ ก็แบบเป็นสารสกัดจากมะกรูดนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะ ไม่ใช่หมด มันยังไม่หมด เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอเค ก็จูนไว้ล้างเล็บนะคะ ก็ ก็มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม จูนจะพากล้องมาดูหน่อยนะ เออ ครั้งนี้แบบมันไม่ถึงกับมาก แต่มันส่วนมากก็จะเป็นแบบของที่ซ้ำกันนะ มันเยอะกับของที่ซ้ำกันเดี๋ยวจูนขอพากล้องมาดูหน่อยนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ของทั้งหมดนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกที่รีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็แบบ ไม่มีมากมายก่ายกองเหมือนของใครนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จุนก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะสำหรับนี้นะคะ ก็ สวัสดีค่ะที่รับชม บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ